สวัสดีครับ ผมคันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูยอดขายรถยนต์ ครึ่งปีแรกนะครับของปี สองพันยี่สิบ ต้องบอกว่าทุกยี่ห้อเนี่ยติดลบทั้งหมดนะครับ ถือว่าลดลงทุกยี่ห้อ วันนี้ทางกันเรสซิ่งก็เลยจะพามาดูนะครับ ไล่อันดับตั้งแต่เจ้าที่เขาติดลบน้อยๆนะครับ ไปจนถึงเจ้าที่เขามีติดลบเยอะๆ ต้องบอกว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยโอ้โหหืดจับแน่นอนนะครับ เดี๋ยวกันเรสซิ่งจะพามาดูแต่ละยี่ห้อเลยแล้วกันนะครับสำหรับครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบ นี้ เริ่มต้นจากที่ยี่ห้อแรกนะครับ ต้องบอกว่าลดลงน้อยที่สุด ก็คือทางด้านของแบรนด์ Suzuki Suzuki ลดลงนะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ลดลงน้อยที่สุด ลดลงอยู่แค่ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ สำหรับยอดขายรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเก้า คัน สำหรับนี่คือยอดขายครึ่งปีแรกนะครับของทางด้าน Suzuki สำหรับทางด้านแบรนด์ Suzuki มีความพิเศษมากๆนะครับ ก็คือทางด้านของยอดขายเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณนี้ตลอดนะฮะ ทางด้าน Suzuki ตอนนี้มีตัวน่าเล่นที่สุดแน่นอนนะฮะ เป็น เอ็กซ์ แอล เซเว่น ถือว่าเป็นตัวที่เปิดใหม่ล่าสุดนะครับ ออปชั่นราคาถือว่าน่าโดนสุดๆเลยนะครับ สำหรับทางด้านของแบรนด์ Suzuki เนี่ยเขาก็จะเป็นรถ Eco Car นะครับ ราคาจับต้องได้ทุกรุ่นเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Car อเนกประสงค์นะครับ หรือว่ารถซีดาน Eco Car ก็มีด้วยนะครับ สำหรับทางด้าน Suzuki ถือว่าเป็นสินค้าคุณภาพนะครับ ราคาจับต้องได้ เดี๋ยววันหลังทางกันเรสซิ่งจะพามาดูนะครับ ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีอะไรเป็นทีเด็ดนะฮะ เดี๋ยวมาดูที่ยี่ห้อต่อมานะครับ ก็คือทางด้านของ Isuzu Isuzu ถือว่าก็ลดลงพอสมควรอยู่นะครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะฮะ ลดลงอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยอดขาย หก เดือนแรกอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าสิบสี่ คัน สำหรับยอดขายถือว่าดูดีเลยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับทางด้านของ ทุกๆแบรนด์นะฮะ สำหรับทางด้าน Isuzu เนี่ยยอดขายประมาณนี้มีโอกาสนะฮะ นี่แค่ครึ่งปีแรกนะครับ โอกาสที่จะทะลุ หนึ่งแสน คัน ผมว่าทางผมว่าน่าจะทำได้นะฮะ สำหรับทางด้าน Isuzu สำหรับยอดที่ลดลงนะครับ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องบอกว่าทางด้าน Isuzu เขาจะมีแต่รถกระบะกับรถบรรทุกซะส่วนใหญ่นะครับ ในรถกลุ่มนี้ผลกระทบก็มีพอสมควรแต่ว่าปรับลดไม่ค่อยจะเยอะเท่ากลุ่มอื่นนะฮะ คือทางด้านของกระบะเนี่ยเมื่อไปเทียบกับกับรถเก๋งนะฮะ โอ้โห รถเก๋งเนี่ยร่วงลงเยอะมากๆนะฮะ สำหรับทางด้านกระบะยังพอจะไปได้ในช่วงนี้ Isuzu ก็เลยมีตัวเลขที่ค่อนข้างจะดูดีในในตอนนี้เลยนะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะว่าทางด้านครึ่งปีหลัง Isuzu จะทำได้ดีเท่าครึ่งปีแรกไหมนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมา สำหรับยี่ห้อต่อมานะครับ ก็คือทางด้านของแบรนด์ เอ็ม จี สำหรับ เอ็ม จี นะฮะลดลงอยู่แค่ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ยอดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย กับอีก สอง คัน สำหรับทางด้านของแบรนด์ เอ็ม จี นะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ในตลาดประเทศไทยเรานะครับ แต่ว่าทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีสุดๆเลยนะฮะ มีรุ่นที่ติดอันดับ หนึ่งถึงสอง รุ่นนะฮะ ก็คือทางด้าน เอ็ม จี แซด เอส กับ เอ็ม จี เอช เอส นะฮะ แล้วก็ทางด้านของ เอ็ม จี Extender เองก็ถือว่าทำยอดขายได้ค่อนข้างจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โอ้โห ตอนนี้ทางการเรสซิ่งไปมองโปรโมชั่นของทางด้าน เอ็ม จี เนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห โปรโมชั่นก็สุดๆจริงๆนะครับ ผลิตภัณฑ์เขาก็ดูดีอยู่แล้วนะ รถเขาออปชั่นเยอะนะฮะ ตอนนี้โปรโมชั่นก็เยอะ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆในตอนนี้ ทีนี้เรามาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมานะครับ ที่ติดลบ น้อยลงมากขึ้นเรื่อยๆว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็คือทางด้านของแบรนด์ Honda สำหรับ Honda นะครับ ลดลงอยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยอดขายอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก คัน สำหรับทางด้านแบรนด์ Honda นะครับต้องบอกว่า ในรถ segment ต่างๆเนี่ยในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะฮะ Honda นี่โดนเต็มๆ แต่ว่าทางด้านของการติดลบนะฮะลดลงอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทางการเรสซิ่งมองว่าค่อนข้างจะ ทำยอดขายได้ดีนะฮะเพราะช่วงที่เขาติดลบเยอะๆพวกกลุ่ม Eco Car พวกอะไรพวกเนี้ยโอ้คาดว่า Honda น่าจะติดลบเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะ กลับคืนมาสู่สภาวะปกติได้ได้มั่งแล้วนะครับ สำหรับทางด้านของ Honda ตอนนี้มีตัวน่าเล่นหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Eco Car Honda City นะครับมี ซี อาร์ วี ตัวใหม่ แหมถือว่าน่าเล่นหลายตัวพอสมควรนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมานะฮะ การติดลบเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ ต่อมาก็คือทางด้านของแบรนด์นิสสัน สำหรับนิสสันนะฮะลดลงอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับทางด้านแบรนด์นิสสันยอดขายรวมอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กับอีกสองคัน แบรนด์นิสสันมีตัวใหม่หลายๆตัวนะครับอตอนนี้ก็มีทางด้านของนิสสันคิก ซึ่งถือว่าเป็นการนำเสนอตัวเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับสำหรับทางด้านของประเทศไทยแล้วก็สำหรับระดับโลกด้วยนะครับ แล้วก็มีทางด้านของรถกระบะนะฮะที่เขาใส่ตัวตกแต่งพิเศษมาให้นะฮะก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจสำหรับทางด้านของแบรนด์นิสสัน ปัจจุบันต้องยอมรับนะครับว่านิสสันเนี่ยเขาพยายามจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้หลายอย่างนะครับก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจเนาะเพราะว่ารถน่าสนใจมากๆสำหรับนิสสันตอนนี้นะครับ ทีนี้มาดูสำหรับยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านของเชฟโรเลต เชฟโรเลตตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าประกาศที่จะยุติการจำหน่ายในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ลดลงอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยอดขายอยู่ที่ ห้าพัน กับอีก สามสิบห้า คัน สำหรับยอดขายนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นยอดขายที่เขาลดสต็อกเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะไม่มีการทำตลาดในประเทศไทยแล้วในตอนนี้นะครับ แต่เราก็ต้องรอดูในอนาคตว่าสำหรับเชฟโรเลตเนี่ย จะกลับมาประเทศไทยอีกไหมนะฮะ เพราะสำหรับทางด้านของตลาดยานยนต์อย่างที่เราทราบนะครับ ตอนนี้ มีการปรับเปลี่ยนไปหลายแบบนะฮะ ทางด้านของเชฟโรเลตเองก็เป็นเจ้าหนึ่งนะที่กลับไปลุยที่บ้านเกิดนะครับ แล้วก็พยายามจะหาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะฮะ ก็ต้องรอลุ้นว่าจะกลับมาที่ไทยไหม อ่ะทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมานะครับ สำหรับยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านของ Mitsubishi Mitsubishi มียอดลดลงนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับยอดขายครึ่งปีแรกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง คัน สำหรับทางด้านของ Mitsubishi นะครับอตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าทางด้านของ Mitsubishi ยอดขายก็ลดลงอย่างพอสมควรเลยนะฮะ เพราะว่าทางด้านของ Mitsubishi จริงๆเขาจะมีทางฝั่งของรถเก๋งที่เป็น Eco Car นะฮะก็คือทางด้าน Mirage และ Attrage ซึ่งจริงๆทางการ เรสซิ่ง มองนะฮะทางด้านของ Eco Car ถือว่าเป็นกลุ่มรถที่ยอดมันลดลงมากที่สุดนะฮะถ้าเกิดว่าแบรนด์ไหนมี Eco Car นะตอนนี้ก็จะเห็นภาพประมาณนี้นะครับติดลบค่อนข้างเยอะ แต่ว่าทางฝั่งของกระบะทางด้านของ Mitsubishi ก็ยังพอไปได้นะครับยอดขายก็ยังถือว่าดี สำหรับทางด้านของ Mitsubishi ตอนนี้คาดว่าน่าจะร่วงลงขนาดนี้นะครับเพราะว่าทางฝั่งรถเก๋งกับรถยนต์นั่งนะครับแต่ฝั่งกระบะไปได้ว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมาตอนนี้เริ่มจะหนักขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือทางด้านของแบรนด์ Toyota สำหรับ Toyota นะครับอตอนนี้ก็ถือว่าปรับลดลงอย่างมากเลยนะครับลดลงถึง สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับยอดขายนะฮะอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง คัน สำหรับทางด้านแบรนด์ Toyota นะครับมีตัวหลายตัวมากๆไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับรถ Eco Car รถอเนกประสงค์คือมีเยอะมากๆเลยสำหรับทางด้านของ Toyota แล้วเผอิญว่านะครับปกติแล้วทางด้านของฝั่งกระบะเนี่ย ยอดขายเขาจะค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าทีนี้ทางด้าน Toyota เอง ก็มีการที่จะปรับหน้าค่าตาใหม่ของทางด้านของกระบะนะครับก็เลยทำให้ยอดขายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถอะไรพวกนี้อาจจะปรับลดลงอย่างที่เห็นนี้นะครับหลายๆรุ่นก็มีด้วยนะที่อาจจะส่งมอบไม่ทันนะครับเพราะว่าทางด้าน Toyota เขาหยุดโรงงานไปในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับยอดขายก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี้ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมานะครับ สำหรับยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านแบรนด์ Mazda Mazda นะครับปรับลดลง อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ยอดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย กับอีก แปด คัน สำหรับทางด้าน Mazda นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้โดนเต็มๆเลยนะฮะเพราะว่าทางด้านของ Mazda เองเขามีรถที่เป็นกลุ่มอ่า Eco Car นะครับมีรถเก๋งนั่งนะครับและก็รถอเนกประสงค์ซึ่งรถยนต์นั่งรถยนต์กลุ่มนี้นะฮะโอ้โหยอดขายลดลงอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านของ บี ที ห้าสิบ ซึ่งเป็นกระบะ ของทางด้าน Mazda เองก็อาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากนะครับเพราะตอนนี้เขากำลังปรับหน้าค่าตาใหม่ มีการเปิดตัวแล้วนะครับที่ทางด้านประเทศออสเตรเลียและคาดว่าไวๆนี้อาจจะมีขายที่ประเทศไทยนะครับสำหรับตัวหน้าตาใหม่ของ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ ทีนี้มาถึงที่อันดับหนึ่งยอดลดลงสูงสุดนะครับ ก็คือทางด้านแบรนด์ Ford Ford นะครับ ปรับลดลงมากที่สุดอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยอดขาย หก เดือนแรกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ คัน ซึ่งต้องบอกว่านะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ ปีที่แล้วนะฮะ ในช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ย ทางด้านแบรนด์ Ford เนี่ย โอ้โห ลดลงชนิดว่าเกินครึ่งขนาดนี้นะครับ เพราะว่าทางด้านของโควิดเองด้วยนะฮะ และด้วยของผลิตภัณฑ์ของด้านแบรนด์ Ford เนี่ย เขามีอยู่แค่ไม่กี่รุ่นเท่านั้นนะครับ ทั้งฝั่งของพอพอมีไม่กี่รุ่นน่ะ รุ่นอื่นก็ไม่สามารถจะเข้ามาช่วยพยุงยอดขายได้อะไรว่าอย่างนั้นนะครับ ประมาณอย่างนั้นนะฮะ ก็เลยทำให้ทางด้าน Ford ลดลงประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นยอดขายนะครับ ที่การเรซิ่งเรียงตั้งแต่เจ้าที่เขาลดลงน้อยๆนะฮะ ไปจนถึงเจ้าที่เขาลดลงเยอะๆนะครับ แต่วันนี้เพื่อนๆสมาชิกอาจจะมองข้ามๆไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราต้องบอกว่าเป็นช่วงของโควิดนะครับ ก็หวังยอดขายไม่ได้หรอกสำหรับช่วงโควิดนะฮะ ใครก็พยายามจะเก็บเงินเอาไว้กินอยู่ซะก่อนนะฮะ ทางด้านของการซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรพวกนี้ก็อาจจะเพลาๆไป ก็เลยทำให้ทางด้านของตลาดยานยนต์บ้านเราครึ่งปีแรกต้องถือว่าซบเซาอย่างมากนะครับ เดี๋ยววันหลังจะพามาดูตัวเลขอื่นๆด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ